ฝนลด อากาศแปรปรวน สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคม 2564 มาพบกับพยากรณ์อากาศในวันนี้ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ร้อน แห้งแล้ง นี่มันหน้าฝนหรือหน้าอะไร พืชผักต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็เหี่ยวเฉา อีกทั้งจะทำนา หว่านข้าว ฝนก็ไม่มาตามนัด ทำให้หลายพื้นที่ประสบภัยแห้งแล้งในหน้าฝน ก็เนื่องด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังจะก่อตัวอยู่นี้ ได้ดึงดูดความชื้นจากประเทศไทยไปหมด จึงทำให้ประเทศไทยประสบกับปัญหาฝนที่ไม่ตกต้องตามฤดู และในวันนี้สภาพอากาศประเทศไทยจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พยากรณ์อากาศในวันนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้เอาไว้ด้วย สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 20 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 20 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่า ในวันนี้ฝนจะลดน้อยลง โดยเฉพาะในบริเวณตอนบนของประเทศ แต่ในบางพื้นที่อาจจะเกิดลมกระโชกแรงเกิดขึ้น จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านระมัดระวัง และหากเกิดลมกระโชกแรง ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง และในบริเวณภาคใต้ ทั้งทางฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40 ของพื้นที่ และอาจมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอเตือนพ่อแม่พี่น้อง ให้เฝ้าระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนตกหนักเอาไว้ด้วยค่ะ และในช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน จึงขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพ และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ